ของพี่มางานมงคลค่ะ คุณบอยถกลเกียรตินะคะนำทีมนักแสดงละครเวทีเลือดขัตติยานะคะ เดอะมิวสิคัล มาทำพิธีบวงสรวงกันนะคะ บวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยอยู่แล้ว เพราะว่าทุกทีเวลาจะทำแบบว่าละครละครนะคะ
ใช่
ต่างๆนานานะคะ ชาวพุทธอย่างเรานะคะ ก็จะต้องแบบว่า
ขอพร
ใช่แล้วนะคะ เพื่อให้ทำงานกันได้แบบว่าคล่องสะดวกโยธินอย่างนี้นะคะ งานนี้นะคะก็นอกจากคุณบอยถกลเกียรติแล้วนะคะ ก็ยังมีนักแสดงนะคะมากันเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้อง KangsomKS ธนทัศน์หนูนาหนึ่งธิดา คุณอาอนัทพลนะคะ ก็มากมายอีกหลายท่านเลยทีเดียวถูกต้องนะคะ
คนเลย
ก็ใกล้แล้วไงเพราะว่าจะเปิดทำการแสดงกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้วนะจ๊ะ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยการซ้อมวันนั้นก็ไปดูเบื้องหลังการซ้อมแล้วเขาก็บอกว่าก็ ประมาณเกือบจะเต็มที่เต็มร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือแบบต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 บนิดหน่อยนะคะ
พร้อมแล้วล่ะ นะคะ
ให้ได้ความสนุกสนานเต็มที่นะจ๊ะ
นับถอยหลังรอกันเลย
นับถอยหลังกันเลยไม่ล่า สิบห้าวัน
เออ
อีก สิบห้า วันเท่านั้นนะคะ
ก็จะกาล่าแล้วนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นละครเวทีที่ใครๆก็อยากดูมาก อย่างที่บอกว่ามียอดคนที่ต้องการเข้าดูจนต้องแบบเพิ่มรอบก่อนที่จะมีการแสดงซะอีก
ใช่แล้ว
เออ คิดดูแล้วกันว่าแบบเปรี้ยงแค่ไหนบึ้มแค่ไหนนะคะแล้วก็แบบว่าเราก็ได้ดูบทเพลงฟังบ้างบางเพลงแล้ว
ค่ะ
ซึ่งก็เพราะมาก นักแสดงที่จะมาร้องเพลงเพราะๆนี่ก็แบบอืมเห็นหน้าแล้วก็รู้เลยอ่ะ
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานบวงสรวงเนาะ
ครับ
มาเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่จะเริ่มแสดงความพร้อมนะครับ ตอนนี้
ความพร้อมนะคะตอนนี้ก็ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะใช่ค่ะ
ใช่
พร้อมกันเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ทั้งเรื่องก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับก็เหลือแค่ว่าเออพอซ้อมกันไปที่สตูเนี่ยสักพักหนึ่งก็จะย้ายมาซ้อมที่โรงละคร
ค่ะ
นี้ก็รอฉากรอเรื่องเทคนิคของดนตรีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราจะย้ายเข้ามาซ้อมที่นี่กันครับ
เข้าขากันดีไหม
ฮะ
จริงๆเรา เขาเรียกว่าอะไรเราสนิทกันมาก เป็นครอบครัวมันอยู่กันทุกทุกวันเพราะเราซ้อมทุกวันเลยครับไม่มีวันหยุด
ใช่
แล้วก็จริงๆก็มีบ้างมีนิดนึงมีวันหยุดบ้างแต่เข้าขากันไหมเข้าขากันครับเพราะว่าด้วยละครเนี่ยเราบทมันเชื่อมโยงด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ทุกตัวละครเชื่อมโยงกันอยู่แล้ว
ใช่ครับก็ค่อนข้างสนิทกันครับ
ก็ขอฝากนะครับกับเลือดขัตติยามิวสิคัลนะครับตอนนี้นับถอยหลังได้แล้วเนาะเพราะว่าใกล้แล้วจริงๆที่จะเริ่มเล่นกันรอบแรกก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับยังไงฝากนะครับพี่ๆทุกคนนะฮะรวมไปถึงทุกคนที่สนใจยังไงใครไม่มีบัตรนะครับตอนนี้เพิ่มรอบแล้วนะครับมาจองกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับแล้วเรามาเจอกันที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับเลือดขัตติยามิวสิคัลนะครับรับรองว่าทุกคนจะได้อะไรกลับไปที่แบบโอ้โหนอกจากความอลังการเนาะได้
ค่ะ
ความคิดดีๆได้ความบันเทิงกลับบ้านแน่นอนครับผม
ค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมจองบัตรกันได้แล้วนะคะไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ